แมงหยังว่า แมงหยังว่า บ่เคยเห็นว่า แมงหยังว่า พาเงิน พาเงินกับพาตังสงสัยแมงหยัง แมงหยังว่า ฮู้บ่ว่าแมงหยังว่า แมงหยังว่า พ่อกับแม่แมงหยังมาว่า เอาสิสงสัย ตัง สงสัยไหมลูก เอาจ้อง แมงหยังว่า รู้จัก มันคือแมงดา สิสงสัยละสิ แมงหยังวะ กินได้บ่วะ เอา นั่งดูใหญ่เลย เอา ครั้งแรก ครั้งแรกอะดิ แมงหยังวะ เอ้ย มันขยับได้ด้วย แมงหยังวะ เฮ้ย มันขยับได้วะ มันขยับได้วะ เอาสองตัวนั่งเฝ้ากันไป เอา ทำยังไงเอาเอ่ย รู้จักบ่ แมงหยังวะ แมงหยังวะ รู้จักบ่ มันคือแมงดา รู้จักบ่ลูก เอา คืนนี้เป็นอันหลับอันนอนแม่ เอา นั่งจ้องแมงดามืดคืน เงิน